โจโจอยากได้เกมดี อยากมีเกมแท้ ได้เกมแน่ ถ้าคุณซื้อจาก
Caskets, your name on a stone.
โจวิ่งนะ แม่ เอ้ยใบหน่อยเดี๋ยวไม่ใบหน่อยเร็วใบเป็นภาษาอังกฤษใบหน่อยเฮล
Follow me please.
Inside yes มาแล้วคนหนึ่ง inside inside
On the left side please.
เดี๋ยวกูเฝ้าประตูหน้าบ้านเองใครออกมายิงอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเคอ่ะเนี่ย ตั้งเก้าอี้มันมีเกินมาตัวนึงอ่ะ
In the box yes in the box ด้วย in the box in the box ใจกล้า ใจกล้าหน้าด้าน ใจกล้าหน้าด้าน
มาต้า
อะไรเนี่ย
อยู่ในกล่อง
เอ๊ะทำไมเก้าอี้มันครบวะจริงๆมันมาเกินมาใบ
เอาไม่มีเลยนี่นะ
ฉัน
In the world
ให้เธอคุณ
เออ
ใครเปิดประตู
พี่เบส
ใครเปิดประตู
พี่เบสผมไม่รู้เลยนะครับ ผมนึกว่าพะแนงหมูเลยนะพี่ In the world เนี่ยอยู่ในโลก Into die
เหลือแค่35
ว่า
ใครใครเป็นเด็กเฮียมั้งวะ กูเจอเด็กเฮียนี่กูยิงก่อนคนแรกเลยนะ
จับไปแล้ว
ปีนปีนเอ้ยพี่แพทปีนปีนด้วยพี่แพทปีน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 พี่พิษปีน
In the room in the car
In the room อ้าวเจอแล้วไอ้นัท ไอ้นัทเจอแล้ว
เขาไม่เห็นเรากันนะพัด
ไป
เอาไซส์เหรอ
ปาตา inside มีการบอกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
บาต้าแฟปปิ้งไอสัตว์
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยใครมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
เร็วใหญ่หรือเล็กบาต้า small in hill
อย่าบอกนะว่าเล็ก
small or build
เรียบร้อย
อ้าวชิบหาย
บาต้า
ไม่กี่นิ้ว
ไอสัตว์ตายเลย
แต่เขาแปลงเป็นของชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก
อ๋อ ชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก
ติ๊งไงของ
คิดลึกก่อนเปล่า
Underestimate the power of the dark side.
ดูดีเราก็ล่วงไปโดยทันตา
เตะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆนะ
เอ้ยเมื่อกี้อะไร ใคร
เฮ้ย
ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไร
เอ้ยใครวะเป็นอะไรวะเฮียเดี๋ยวกูเป็นเด็ก เดี๋ยวเป็นเด็กเฮีย
นี่เป็นร้อย
เดี๋ยวผมเป็นเด็กเฮีย
เล่นได้เยอะ
เป็นเด็กเฮีย
เอาเด็กไว้กู
เด็กเฮีย
กูเป็นเตีย
เอาไอ้สัตว์เป็นเพจกูติดไอ้ดาด
มีคนถาม
กูติดไอ้ดาด
มาแล้วมาแล้ว
ก็ชอบนะซื้อให้เขาซื้อให้พี่ดิ
ไอคนที่โดนเราแกล้งเมื่อวานแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อย่าเข้ามาด้วย
ไอ้แน่แน่ใช่ไหม
เขียนทำอะไรวะ
เออคนนั้นแหละ
ที่ไม่แน่นอน
เอาตาย
วินมา
หานักกี้ก่อน
ขี่ม้าทำอะไรวะ
ที่มัน
ซ้ายหน่อยซ้ายหรือ
นิ่งนิ่ง
นิ่ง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 เอ้ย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  ไอ้เหี้ยกดเด็กดอกไม่ทันไอ้สัตว์
ไปทีมนะครับ
กูจะเป็นเด็กดอกแม่งเตียงแม่งบัง
เห็นแล้วเปล่าเห็นแล้วเปล่า
โอ้โหนัดไอ้สัตว์นัด ไอ้สัตว์ ไอ้ โอ้โหมึงแบบมึงแบบชงชางอะไร ขยับมาพอง
เอ้าโดนจนได้เรียบร้อย
จนได้
รีบวิ่งทำไม
ซีเรนโบ
นัดแม่งชงชางอะ โคตรชงชาง
หวังนะฉันหรอกค่ะดิฉัน
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิเราจะขี้ออกไปออกไปเราจะขี้ออกไป ให้หมด
แม่ก็ชงชางเกิน ชงชางหมดเลยทั้งทีม
ช่วยด้วยฉันถูกกักขังอยู่ในบ้าน
ไอ้ ไอ้ขี้วะ
ทุกคนนะ
เฮ้ยปิดประตูให้ด้วยพี่แพทปิดประตูให้พี่เบสด้วย
ด้วย
สลวยสวยเก๋
แม่งดูแม่งแบบอะไรวะท่าขี้แม่งท่าอัญชลี อัญชลีวันทาอภิวาท
นั่น
ดูแม่งดิดูเขานั่งขี้
น้ำเราดิขี้อยู่ไม่เห็นเหรอ
มึงดูนั่ง ท่าอัญชลีอ่ะ นั่งขี้ท่าอัญชลีเว้ย
เขาไปทำอะไรกันนะ
โอ้สามรักสามเศร้าเดาสามคน
จะบอกทำไมล่ะพัด
บาต้าอย่าอื้อบาต้ายังนิ่งอยู่ยังนิ่ง
ยังงงยังงง
ยังงงอยู่
เขาออกไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว10อุ้ย
จำไม่ได้
เกือบแล้วเกือบแล้วบาต้าบาต้าอย่ายิงแม่เราดิแม่เราอยู่ใน เฮ้ยอย่า
อย่าเข้าไปออกมา
บาต้าออก ออก
ออกไปแล้ว
9 8
7 6
แม่แว้นเลยแม่ปีนแว้นแม่ออกไปแว้น
2 1
เอาหลับ ออกไปแว้นออกไปแว้นแม่ ออกไปแว้นออกไปแว้น ไหนไหนไหน นายเยสโดนเยสยังหลอครับ
เฮ้ยต้องบอกตามตรงนะแอคทีฟแม่งเนียนมาก
เดี๋ยวขวดน้ำตีหัวแม่งเนียนอ้าวเฮ้ย เอาหลับเลย เฮ้ย
ไม่ยังไม่ได้เข้าไปดู
มันแจกอะไรกันโอ้ยอยู่ไหนวะ Active Splinter Cell
Splinter Cell
ไหนก็ไป
ลุงแซมเหรอ
โคตรลุงแซมอันเนี้ย
โคตรลุงแซม โคตรพองลุงแซม
หรือให้พ่อทอยมาเล่น
โอ้ยโอ้ แม่หัวฟาดผนังตาย
ใครวะ ใครวะ
อยู่ดิผมดันโต๊ะเล่นๆหัวฟ้าแม่งงูตัวเธอมึงจะทำขวดแตกมากนะตัวเธอกูจะสิงขวดไม่ได้นะตัวเธอ
กูเว้ยแตกหมดเลย
เดี๋ยวมึงดูที่แอบกูมึงดูที่แอบกูจะรู้เลยยังไง นี่ ที่แอบเนียน โอ้ย
You underestimate the
เฮ้ยใครแม่งพูดแล้ววะ
side.
ใครแม่ง dark side อะไร
Know
เฮ้ยได้ข่าวว่า
the dark side.
อะไรนะเนี่ย
มันแอบไม่เนียนอะมันอยู่แล้ว
แล้วทำไมต้องแอบให้เนียนสีขาว
แอบอะไร
เอ้ยอย่าเข้าไปในห้องนั้นอย่าเข้าไป
ได้ถือกุมารทองไปก่อนแป๊บนึงถือกุมารทองไปก่อน อ้าวข้ามีกุมารนะเว้ย
อ๋อ อย่าเข้าไปในห้องนั้น
นี่มันจะเขียนข้อความในนี้ยังไงอ่ะ
ใครก็ได้ดูที่แอบเราที
กดเลยนะ
เฮ้ยบาร์กบาร์กบาร์ก
โอ้ inside
ไม่น่ารีบเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยยังเนียน
ไปแล้ว
จะอยู่เราเปล่า
เคจำเคจำ
แม็กมาวินแม็กมาวินเอ้ยแม่ดูที่แอบผมให้แม่
ไม่เห็น
แม่ดูที่แอบ เป็นไงเนียนอะ โหแบบทำโทเฟสอะแบบ ป๊อกเกอร์ แบบทำหน้าโท
นิ่งเนี่ยคือมันไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ควรอยู่ไอ้เหี้ย
บอกแล้วที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดเว้ย
อยู่ดันโน พลังความมืด
ยังหล่อครับ
ป้า เอ้ย
คนไหม
What the fuck
ยัง
เป็ดอาบน้ำ
ไอ้เหี้ยไม่รู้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 เว้ย
รู้สบู่ทั่วคอ
ยังครับยัง
งงใหญ่เลย
เอาไว้โอ้ยบาต้า
เฮ้ยบอมไม่อยู่
ไอ้บาต้าเอ้ย
ดันด้วยอยู่คน
นิ่งอยู่
ใครวะ
ครับอย่างนี้
ใครวะ
บั๊กก่อนเนี่ย
ใครวะ แม่งก็ลุมกันตีอยู่ตัวเดียวเฮ้ยใครอะใครอะเฮ้ยเฮ้ยใครอะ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  ใครอะใครอะใครอะโอ้เนียนเลยนะเนียน
กว่าจะตาย
เนียนเนียน
แม่งฆาตกรรมหมูด้วย
ฆาตกรรมหมู
ไม่อยู่นะครับ
เฮ้ยผิดอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ใช่เราจะเป็นไอ้นี่เราจะเป็นไอ้นี่เว้ยเราจะเป็นนี่เว้ยเป็นลูเซียนลูเซียน เอาชิบ ไอสัตว์ โอ้ what the เอา what the fuck what the fuck ลูเซียน
โอ้ยแหลก แหลกแหลก
นิ่งนิ่ง นิ่ง
ดิงดองดองดิงดิงดิงดองดังดัง แหม นี่เดี๋ยวมันต้องมีในห้องน้ำ
ไอ้
โจ
ติด
ติดมีแล้วติด
แล้วกู
โดนดิ
เฮ้ยทำไมตรงนี้ข้าวของมันกระจัดกระจาย พาร์ทแอคทีฟยก มันต้องมีแต่ไม่ผงซักฟอก
What the
ยังไงกู
อ๋อห้องซักผ้านั่นเหรอ
เพื่อน
แม่
ชิบหายแล้วกู
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูติดกูติด
กูก็ติด นิ่งนิ่ง อย่าขยับอย่าขยับ
กูขยับว่าตอนเนี้ยนัด
ลองมึงเบียดกูดิเบียดกูดิ
เคจำเคจำ
เฮ้ยเยสยังรอครับ ยังรอ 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 กูได้เป็นแล้วกูได้เป็นแล้วกูจะเป็นไทยกูจะเป็นไทยแล้ว กูได้เป็น
เฮ้ย
นัดมึงช่วยชีวิตกูนัด นัดเอานัดไปแล้ว
เจมา
ฟังพร้อม
ทำให้กู
มึงช่วยชีวิตกูมึงจง
นี่หายไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยฝั่งนั้น
เอ้ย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 
ไปดูคนที่ไม่รอดเดี๋ยว
โอ้ โอ้ยแม่งพร้อมกันเลยกูพยายามยืนอยู่